สวัสดีครับ ผมคุณต้นเปิดไพ่ดูดวง ดูดวงเพื่อความมั่นใจกับพ่อหนุ่มออฟฟิศที่ดูดวงได้นิดหน่อยนะครับ คลิปนี้เรามา pick a card กันในหัวข้อ ธันวาคมนี้มีอะไรเด็ดๆรอคุณอยู่นะครับ กองที่1กองที่2ให้เวลาคุณเลือกกองไพ่นะครับเมื่อเลือกกองไพ่กันได้แล้ว เราไปฟังคำทำนายกันนะครับ ผมทำ time stamp ของแต่ละกองไพ่ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะ ไปฟังคำทำนายกัน คนที่เลือกไพ่กองที่1เรามาดูกันครับว่า เดือนธันวาคมนี้ มีอะไรเด็ดๆรอคุณอยู่เรื่องแรก สิ่งที่ต้องทำก็ต้องได้ทำในเดือนนี้ สิ่งที่ได้รับมอบหมายที่มันเป็นหน้าที่ของคุณ คุณต้องได้ทำในเดือนนี้นะครับ แล้วก็ หากว่ามีเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจสั่งการออกไป ก็ต้องตัดสินใจสั่งการออกไปในเดือนนี้แหละนะครับการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบ ก็ต้องเป็นเดือนธันวาคมนี้แหละนะครับสำหรับบางท่านนะ มีความมั่นคงเกิดขึ้นในเดือนธันวาได้ มีความเพียบพร้อมในด้านของความมั่นคงในฐานะ หรือมีความมั่นคงในหน้าที่การงานเกิดขึ้นในเดือนธันวานี้ได้นะครับ ถัดมา เรื่องเด็ดๆ ธันวาคมนี้ คุณจะได้มีเวลาพักผ่อน หรือ ได้เวลา วาง สิ่งที่ แบกรับสิ่งที่คิดมากเพื่อ เยียวยาร่างกายเพื่อฟื้นฟูร่างกาย นะครับ เป็นเวลาที่จะได้พักเป็นเวลาที่เหมาะ ที่จะได้พักผ่อน นะครับในเดือนธันวานี้ วางแผนให้ดีๆแล้วกัน เพราะว่า สิ่งที่จะต้องทำ รับหน้าที่มาก็ต้องทำในเดือนนี้ สิ่งที่จะต้องสั่งการ ตามหน้าที่ก็ต้องสั่งการภายในเดือนธันวาคมนี้ สิ่งที่จะต้องทำ จะต้องเจรจา ในเรื่องของหน้าที่ก็ต้องทำในเดือนนี้แถมยังต้องแบ่งเวลา เพื่อพักอีกต่างหากนะครับได้พักผ่อน จากภาระหน้าที่ทั้งหมด ก็จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ด้วยนะครับ ถัดมา เรื่องเด็ดๆในเดือนธันวาคมนี้ จะได้เป็น คนที่จิตใจเข้มแข็งขึ้นเพราะว่า ด้วยความที่ว่าเป็น เดือนสิ้นปี หลายๆคนนะครับความรับผิดชอบ ทางด้านครอบครัวทางด้านภาระงาน เร่งเร้าเข้ามา กำหนดการ เร่งเร้าเข้ามา ประเดประดังเข้ามาในเดือนธันวาคมนี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่อย่าท้อ จิตใจเข้มแข็งแล้วก็ทำไปทำให้มันสุดฝีมือนะครับให้มีความเข้มแข็งเข้าไว้ นะครับ แล้วก็ ทำในสิ่งที่มันถูกมันควรนะ อย่าได้ลดคุณภาพนะครับทำในสิ่งที่มันถูกมันควร อย่าได้ลดคุณภาพเด็ดขาดนะครับ ทำให้เต็มที่ ความสุข ความมั่นคงความเพียบพร้อมความสมบูรณ์ความมั่นคงมั่งคั่ง เกิดขึ้นในเดือนธันวานี้ได้เช่นกันนะครับ ทุกอย่าง ที่เป็นความสุขทุกอย่างที่เป็นเรื่องที่ดีจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ ในขณะเดียวกัน ต้องแนะนำว่า หาก จะ entertain ตัวเอง อยากจะ สร้างความสุขให้กับตัวเอง เอาแต่พอดีนะครับอยากจะสังสรรค์เอาแต่พอดี นะ ไม่งั้นมันจะเกินคำว่าพักผ่อนนะครับ มันจะเกิน limit ของคำว่าพักผ่อนเป็นการปล่อย จนมันเสียหาย หลังปีใหม่ไป นะครับ จนสิ่งที่รับผิดชอบมันจะเสียหายเอานะ ต้องเอาที่พอดีนะครับจะสังสรรค์ก็เอาแต่พอดี จะสนุกก็เอาแต่พอดีนะครับ ทุกๆอย่างที่มี ทุกๆอย่างที่ว่ามันดี มันจะเกิดขึ้นในเดือนธันวานี้แหละนะครับ แล้วก็นะ เดือนธันวาคมนี้ จะมีเรื่องที่ทำให้คุณประทับใจเกิดขึ้นนะครับ เรื่องน่าประทับใจบรรยากาศที่น่าประทับใจเกิดขึ้นแก่คุณ ในเดือนธันวาคมนี้ นะครับ ก็ขอยินดีด้วยนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้ คุณจะได้แสดงศักยภาพแสดงสปิริต ทุกๆเรื่องนะครับ ว่าคุณรับผิดชอบไหวหรือเปล่าว่าคุณจัดการ สิ่งต่างๆที่เข้ามาพร้อมกันได้ดีแค่ไหนหากทำได้ดี คุณจะได้รับการยอมรับ ในเดือนธันวาคมนี้ หาก ยอมแพ้หากท้อหากทำไม่เต็มที่ก็ตามนั้นนะครับ ก็ถูกประเมินไปตามนั้นแต่ถ้าทำเต็มที่ บอกเลยว่าโอกาส ที่ จะถูกเห็นศักยภาพสูงมาก ทำให้ดีทำให้เต็มที่แล้วกันนะครับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง คุณจะต้องเด็ดเดี่ยว มากๆนะ คุณจะต้องตัดสินใจอย่างไม่ลังเลกับทุกๆเรื่องเพราะว่า ทั้งงานทั้ง กำหนดการ ต่างๆมันอยู่ในเดือนนี้ ตัดสินใจเลือกอย่างเด็ดขาดนะครับอย่าได้ลังเลอะไรนะครับ ตัดสินใจให้มันเฉียบขาดแล้วอย่าได้ลังเลนะ อย่าให้มีความลังเล แล้วก็ ระวังกิเลส ในเดือนธันวาคมนี้ระวังกิเลส คุณตั้งเป้าไว้เลย นะเดือนธันวาคมนี้คุณจะ ทำอะไรบ้าง แล้วอย่าได้วอกแวก ไปทำอย่างอื่น นะครับ เงินจะใช้ไปกับอะไรบ้างอย่าได้วอกแวกเอาไปซื้ออย่างอื่น เป้าหมายว่า จะไปหาใครบ้างจะทำอะไรบ้าง ทำไปตามนั้น อย่าได้วอกแวกไปทำอย่างอื่น นะครับ อย่าเด็ดขาดนะครับอย่าได้วอกแวกนะครับ จงมีสติ และถ้าโดยเฉพาะใครที่เดินทางด้วยตนเอง อย่าได้วอกแวกกับการ ขับ พาหนะของคุณเด็ดขาดนะครับ ขับรถก็คือขับรถอย่าวอกแวก กับ อะไรข้างทาง นะ แล้วก็ แม่ สิ่งที่ลงทุนลงแรง ไว้ สิ่งที่ได้ทำอย่างเต็มที่ ในเดือนธันวาคมนี้ ผลลัพธ์ของมัน จะปรากฏให้คุณ ได้เห็น ซึ่งก็เป็นที่น่าพอใจ นะครับ และสุดท้าย อะไรที่มันไม่ชัวร์ ยังไม่ชัวร์ ก็ต้องรอบคอบ หากไม่มั่นใจอย่าได้ทำ ในสิ่งที่ไม่มั่นใจ จงระมัดระวังเวลากลางคืนเข้าไว้นะครับ อะไรที่ไม่มั่นใจ อย่าเพิ่งทำแล้วก็ระวังเวลากลางคืนเข้าไว้นะครับระวังในช่วงเวลากลางคืนระมัดระวัง นะ มันมีหลายอย่างเลยในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ทั้งการสังสรรค์ ทั้งปัจจัยอื่น คนในพื้นที่ ที่กำลังมึนเมา คนทะเลาะกัน หรือคนที่เดินทางโดยใช้พาหนะที่ ไม่ พร้อมสำหรับการเดินทางเวลากลางคืน มีไฟไม่ครบอย่างเงี้ย มันต้องระวังอย่างมากเลย เพราะฉะนั้น มันมีหลายเรื่องที่ต้องระวังขนาดนี้ อะไรที่ไม่มั่นใจในเดือนธันวาคมนี้อย่าได้ตัดสินใจแบบนั้นนะครับไม่มั่นใจอย่าตัดสินใจ แล้วก็ให้ระมัดระวังเวลากลางคืนให้มากๆนะครับ จะไปหาจะไปพบใครเวลากลางคืนไตร่ตรองให้ดีนะครับ เรื่องดีๆมีเยอะ แต่เรื่องที่ต้อง ดึงสติตนเองก็มีเยอะเช่นกันนะครับ ทั้งการแสดงสปิริต ทำหน้าที่การงานให้เต็มที่ ทั้งการจดจ่อกับแผนกับเป้าหมายที่จะทำในเดือนธันวาคมนี้โดยไม่วอกแวกแล้วก็ต้องคอยมาระมัดระวังตนเอง จากอันตรายเวลากลางคืน หรืออันตรายจากสิ่งที่ไม่มั่นใจอีก นะครับ เรื่องดีมีเยอะ เรื่องที่ควรระวังก็มี มีสติให้มากๆ แล้วก็ ดูหลายๆรอบก็ได้นะครับ ถ้าเลือกกองที่1ดูหลายๆรอบก็ได้ แล้วย้ำเตือนตัวเองตลอดเดือนธันวาคมนะ ตามนี้นะครับ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจ มาดูกันเยอะๆ มาติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยที่มารับชมผลงานของผมนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าตอนนี้คุณมีแผนจะทำอะไร ตั้งใจจะทำอะไร ขอให้ทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่คุณ คาดหวังไว้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ คนที่เลือกไพ่กองที่2ในเดือนธันวาคมนี้ มีอะไรเด็ดๆรอคุณอยู่ เรามาดูกันครับ โห ธันวาคมนี้นะ คนที่เลือกไพ่กองที่2มีสิ่ง ที่จะถูก รีเซ็ตเลยนะ จบ แล้ว เริ่มใหม่ หมดเลย ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ จบก็คือจบชนิดที่เอามาทำต่อไม่ได้ แล้วไปเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ หรือเป็นกรณี ที่ว่า เป็นโอกาสดีที่ได้เริ่มทำสิ่งใหม่ ซึ่งทำขึ้นมาใหม่หมดเลย เปลี่ยนแปลงแนวใหม่ หมดเลย แนวนี้นะครับ ในเดือนธันวาคมนี้ คุณจะมีเรี่ยวแรง นะครับ คุณจะมีเรี่ยวแรงทำสิ่งต่างๆ มีพละกำลัง มีความ กระปรี้กระเปร่าที่จะทำสิ่งต่างๆ ตามภาระความรับผิดชอบของคุณ โอ้โห ท่านท้าวเวสสุวรรณขึ้นมานะครับ ในเดือนธันวาคมนี้ อะไรที่ควรรักษาไว้ให้ดี ก็รักษาไว้ให้ดีนะ พยายาม ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น แล้วก็มีสติในการใช้จ่ายนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้ คุณควรจะ เก็บตุนเงินของคุณไว้ให้มากๆสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2มันจะมีเหตุการณ์ที่คุณต้องใช้เงินในอนาคตนั่นแหละ คุณถึง จำเป็นจะต้อง เก็บ ทรัพย์สินไว้ให้เยอะๆนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้ ทรัพย์สมบัติหรือทรัพย์สินที่พกติดตัว เครื่องประดับที่คุณหวงแหนของมีค่าของคุณเก็บให้ดี เก็บรักษาให้ดี เดือนธันวาคมนี้หากมีการเดินทาง หากไปต่างสถานที่ อย่าได้หลงลืมนะครับ ระมัดระวังให้ดีนะครับ อย่าให้โอ้อามากเกินไป อะไรที่ควรเก็บรักษาให้ดี ปกปิดไว้ สิ่งที่มีค่ามากๆสำหรับเรา สิ่งที่เราหวง อย่าได้อวดมากนะครับ เก็บรักษาให้ดี ดูแลให้ดี ระวังอย่าให้หายนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าในเดือนธันวาคมนี้นะ เรื่องเด็ดๆคือคุณจะจัดการกับสิ่งที่มัน ยาก ได้เหมือน ไม่ยากนะครับ ของที่มันยากคุณจะจัดการได้อย่างไม่ยาก มันไม่ยากเลยนะครับ ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่ยาก คุณจะจัดการได้อย่างไม่ยาก เป็นเรื่องที่น่ายินดี ทีนี้ ไม่ว่าจะมี พละกำลัง มีกำลังวังชา มีความกระปี้กระเป๋าสักแค่ไหน จัดการเรื่องที่ยากได้อย่างง่ายๆสักแค่ไหน ในเดือนธันวาคมนี้นะ ก็มีเรื่องที่คุณจะต้องพิจารณา ต้องมีสติมากๆ เดือนธันวาคมนี้ คุณจะไปหาใคร คุณจะทำอะไรบ้าง คุณจะใช้จ่ายกับอะไรบ้าง คุณห้ามวอกแวกเด็ดขาด นะครับ จะไปหาใคร ก็ไปหา อย่าได้แวะที่อื่นนะครับ จะทำอะไรก็ทำอันนั้น อย่าวอกแวกไปทำอย่างอื่น เงินน่ะตั้งใจจะใช้กับอะไร ตั้งใจจะเอาไปซื้ออะไร อย่าได้วอกแวกเอาไปจ่ายอย่างอื่น ห้ามวอกแวกเด็ดขาดนะครับ อย่าได้วอกแวกเด็ดขาด มีสติ กับทุกๆเรื่อง สำหรับเดือนธันวาคมนี้ หากคุณเดินทางด้วยตนเอง นะ หากมีการเดินทางด้วยตนเอง ขับรถเองอย่างเงี้ย ขับรถก็คือขับรถ อย่าได้วอกแวก กับสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างทาง นะครับ มีสติให้มากๆ ในเดือนธันวาคมนี้ ความรับผิดชอบภาระหน้าที่ ที่ได้รับ มา คุณจะต้องได้ทำในเดือนธันวาคมนี้ เรื่องที่คุณจำเป็นจะต้อง ตัดสินใจสั่งการ คุณก็จะได้ทำ คุณก็จะได้สั่งการ ได้ตัดสินใจในเดือนธันวาคมนี้ หาก เป็นเรื่องที่ต้องเจรจา เกี่ยวกับภาระความรับผิดชอบเกี่ยวกับหน้าที่การงานก็ต้องเจรจา ในเดือนธันวาคมนี้แหละ และ หลายๆท่านนะ ในเดือนธันวาคมนี้จะมีความมั่นคง ในด้านหน้าที่การงานมั่นคงทางการเงินนะครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะ เดือนธันวาคมนี้ คนที่เลือกไพ่กองที่2บางท่านจะได้แสดง พลังของตนเอง บางท่าน ถึงขนาดที่ว่า เกรี้ยวกราด แสดงออกมากจนกลายเป็นดุดันเกรี้ยวกราด อย่าได้ทะเลาะกับผู้คนไปทั่วใจเย็นๆเข้าไว้นะครับ บางที เราอาจจะเป็นการเข้าใจผิด นะครับสถานการณ์นั้นอาจจะเป็นแค่การเข้าใจผิด เรื่องอาจจะไม่ได้ถึงขนาดที่คุณคิด เพราะฉะนั้นยับยั้งอารมณ์เดือดของตัวเองด้วย ในเดือนธันวาคมนี้ และโดยเฉพาะ เมื่อไปสังสรรค์นะครับเมื่อคุณไปสังสรรค์ สำหรับบางท่านที่ ดื่มแล้ว เดือดง่าย อารมณ์เดือดง่ายโมโหง่ายมีเรื่องกันง่าย ระวังอารมณ์ตัวเองให้ดีนะครับ พยายามควบคุมตัวเองให้ได้ นะครับ อย่างที่ไพ่ได้บอกมีสติให้มากๆ แล้วก็อะไรที่ควรรักษา รักษาไว้ให้มากๆรักษาไว้ให้อย่างดีเลยนะครับ หนึ่งในสิ่งที่ ควรรักษาเช่นกันก็คือ ความน่าเชื่อถือของตัวเองภาพพจน์ภาพลักษณ์ของตัวเองเช่นกันนะครับ ก็คือ ถ้าหาก บางคนเมาแล้ว มีพฤติกรรมที่ โวยวายเนาะเดือดง่ายอย่างเงี้ยต้องเก็บอารมณ์นะครับผมไม่ได้ห่วงเลยนะผมไม่ได้ห่วงเรื่องอื่นเลยห่วงตอนคุณเดือดนี่แหละเพราะว่าหน้าไพ่ขึ้นมาน่าเป็นห่วง ว่าการเดือดง่ายของคุณเนี่ยอาจจะ มีผลเสีย ในเดือนธันวาคมนี้ นะครับควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี ในเดือนธันวาคมนี้ หากรอการตัดสิน จะได้รับการตัดสินอย่างเที่ยงตรงตรงไปตรงมานะครับ ความจริงจะถูกเปิดเผยนะครับ หากทำอะไรดีๆไว้มุ่งมั่นตั้งใจอะไรไว้โอ้โห ได้ผลนะครับได้ผลอย่างที่ตั้งใจไว้เลยนะครับ และถัดมา ในเดือนธันวาคมนี้บางท่าน อาจจะ ได้ หาความรู้เพิ่ม ได้ skill ได้เรียนรู้ ได้มีชุดความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับ บางคนอาจจะเก็บตัวใช้เวลาวันหยุดใช้โอกาสวันหยุดในการเพิ่มพูน ทักษะของตนเองก็ได้นะครับ และสุดท้ายคนที่เลือกไพ่กองที่2ยินดีด้วยนะครับธันวาคมนี้วันรวมญาติ และคุณจะเป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจ ของเหล่าคนที่รักคุณเลย นะครับเพราะฉะนั้น แบ่งเวลาหา คนที่รักแบ่งเวลาให้กับคนที่รักอย่าง พอดีพอดีนะครับอย่าให้ใครได้ น้อยใจนะครับ พวกเขาก็รักคุณกันทั้งนั้นแหละนะครับคนที่รักคุณหวังดีต่อคุณพวกเขาก็รักคุณกันทั้งนั้นแหละ อย่าได้ใช้เวลากับ ฝ่ายใดหรือกับกลุ่มใด มากจนเกินไป คนที่เลือกไพ่กองที่2ผมกลัวนะครับผมกังวลว่า คุณนั้นน่ะ จะใช้เวลา ไปกับจุดจุดหนึ่ง มากจน ไม่มีเวลาเหลือไปหา อีกจุดจุดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถึงได้บอกนะครับ ไพ่ถึงได้เตือนด้วยว่า อย่าได้วอกแวกนะครับตั้งใจจะไปหาใครบ้างก็ไปหาอย่าวอกแวกไปที่อื่น นะครับ ตามนี้นะครับก็มี เรื่องดีๆเยอะเลย แล้วก็เรื่องที่ ต้อง ให้มีสติมากๆก็มีเช่นกันนะครับ เรื่องดีก็ มีกำลังวังชามีความกระปรี้กระเปร่าในการจัดการ หน้าที่ของตัวเองอะไรที่ต้องทำก็จะได้ทำในเดือนนี้ เรื่องที่ยากกลายเป็นว่าทำได้แบบง่ายๆซะงั้นนะ แต่ว่าใน part ของ การครองสติ ก็ต้องครองสติให้มากๆเหมือนกัน นะครับทรัพย์สินก็ต้อง ดูแลนะไปไหนก็ ของมีค่าอะไรเก็บให้เรียบร้อยนะครับอย่าได้ลืมนะ เก็บให้ดีนะครับ แล้วก็คนที่เลือกไพ่กองที่2นะ ไหนๆท่านก็ขึ้นมาแล้ว ถ้าที่บ้านมีท่านท้าวเวสสุวรรณเนาะตอนคุณเดินทางพกท่านท้าวเวสสุวรรณหรือ พก องค์พญานาคที่คุณนับถือไปด้วยนะครับ เล็กๆก็ได้ ใหญ่ๆก็ได้แล้วแต่ที่สะดวกนะครับ ตามนี้นะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจมาดูกันเยอะๆมาติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยที่สละเวลามารับชมผลงานของผม แล้วก็ ตอนนี้ไม่ว่าคุณกำลัง ตั้งใจทำอะไรอยู่ ขอให้ทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่คุณคาดหวังนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ